สวัสดีเช้าวันที่ 17 มกราคมครับ ปี 2066 วันนี้ผมจะไป อำเภอปากช่องนะครับ ที่โคราชหรือนครราชสีมานะครับ เรื่องตั๋วในวันนี้ครับ มีรอบเดียวก็คือบ่าย 2:30นะเนาะ ก็คือเราต้องขึ้นนั่นแหละ ก็ไม่มีทางเลือกแหละ นะ จะไปตอนค่ำก็ไม่ได้นะครับ ไม่มีขบวนไหนนะครับ มีขบวนเดียวนะครับ ที่สถานีรถไฟขอนแก่นนะครับ ถึงห้องพักเรียบร้อยเนาะ แล้วก็ได้สั่งข้าวในแก๊ปมากินนะครับ เพราะว่าที่พัก มืดมาก ผมหลงทาง หลงเดินเข้ามาเนี่ย จำตาม GPS มานะ หลงแบบ หลงไม่รู้จะไปไงอ่ะ ทั้งหมาเห่านะ หมาเห่านะ น่ากลัวมากเลย ผมก็เลยถามทางให้ไอ้พี่เขาที่ร้านกับขายกับข้าวเขาให้เข้ามาส่ง นะ แล้วก็ให้ค่าน้ำใจเขามานิดนึงนะครับ ก็ดีกว่า เดินอยู่กลางท่ามกลางความมืดนะ ไม่รู้จะมีขโมยหรือไม่ <laughs> โอ้วันนี้มันสุดๆครับ ทั้งเปลี่ยนขบวนรถแล้วก็มาเจอเรื่องแบบนี้นะ เดี๋ยวผมแคปใกล้ถึงแล้ว ผมจะไปเอาออเดอร์ มีผักดองด้วย อร่อยเหมือนเดิมครับ ไม่มีช้อนก็ไม่เป็นไร ไม่ใช่ปัญหาเลย ขออนุญาตกินแบบ คนอินเดีย <laughs> ใช้มือครับวันนี้ พามาชมบรรยากาศข้างหน้าครับ บ้านชมเขาครับผม ฝั่งโน้น บรรยากาศดีมากเลยตอนเช้าอากาศเย็นมากๆนะครับ สาธิตแฮปปี้สุดๆนะครับ ก็ ครับเนี่ยได้มอไซค์มาแล้วครับ พอดีที่บ้านชมเขาเขาให้ยืมมานะครับ ก็ อยู่ที่600 บาท 2 วัน แล้วก็มีค่ามัดจำอีก 2,000 บาทนะครับที่นี่ค่าถ่ายเอกสารนี่เรามาถึง พิพิธภัณฑ์ ศิลปะ นะครับ ด้านโน้นนะครับผม พอดี มันเป็นจุดขึ้นเนินครับ แล้วก็แบบ สวยมากตรงนี้เป็นจุดที่นำสายตาเป็นจุดเด่นมาก ก็เลยแวะสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อครับ 7 นาทีครับ ผมมาถึง หน้าอุทยานเนาะมาซื้อบัตรก่อนนะครับก่อนเข้าอุทยาน ใช้เวลาไปร่วมๆประมาณ40นาทีครับแล้วก็จอดพักเพราะว่าอากาศมันเย็นมาก อากาศเย็นมากนะครับ ตอนขับรถนี่ยิ่งเย็นยิ่งหนาวนะครับ เดี๋ยวพามาดูบรรยากาศก่อนขึ้นนะครับอันนี้เป็น มรดกโลกนะครับสุดยอดมาก มาถึงแล้ว สถานีปลายทางของ สาธิตในวันนี้ครับ มาถึงแล้วครับผม ยังไม่ดู เวลาเลยว่าเรามาถึงกี่โมง 10 โมงครับ 10 โมง 10 โมงก็ 10 โมง เกือบเที่ยงแล้ว 10:40 น.หลังจากนี้เราก็จะเดินเข้าไปดูน้ำตก เหวนรก อีก1 กิโลนะครับ ตรงนี้ครับทุกคน เป็น เงียบมาก เงียบมากอากาศดีมากครับ สุดๆเดินมาถึงสะพานครับสะพานระหว่างเดินไปน้ำตกเหวนรก ข้างล่างน้ำใสมากเห็นตัวปลาเลยนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับสะพาน บันไดลงของเรา สุดยอดมาก เวลา 11:03 น.ครับ ทำได้ครับวันนี้เรามาถึงจุดหมายแล้ว น้ำตกเหวนรกครับสวยมากครับ สวยมาก สวยมากๆเลย ตื่นขึ้นมาเหนื่อยๆนะครับได้น้ำเย็นสักแก้ว หรือว่าน้ำอัดลมก็ดี สดชื่นมาก